วันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะทุกคน จะไปเด็ดพริกกับพริกในสวนเนี่ยสุกหมดแล้วนะ ไปเด็ดพริกไปดูว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะ วันนี้ฝนไม่ตก ปกติฝนจะตก เด็ดพริกไม่ได้เลย มันจะได้ครึ่งกะละมังหรือเปล่าทุกคน ดูทุกคน สุกหมดแล้ว พริกกะเหรี่ยงนะเนี่ย สุก สุก ทุกคน ต้นนี้เยอะมาก ต้นใหญ่ด้วยนะ มาเด็ดพริกกัน ต้นนี้ดกมาก ดกมากๆ เลยนะทุกคน นี่พริกทั้งนั้นเลยนะ ดกมากทุกคน พริกดกมากๆ จะได้สักครึ่งกะละมังหรือเปล่ามัน เราจะเด็ดไปก่อนรอบนึงนะทุกคน เราจะเด็ดรอบนึง แล้วก็เราจะใส่จุลินทรีย์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มันจะทำให้พริกดกมากๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เราก็ทำเองนะทุกคน เราไม่ต้องไปซื้อ ทำเป็น ทำเองนู่นน่ะ โคตรเยอะ โคตรเยอะ นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะทุกคน เบิร์ดทำเอาไว้ เยอะมาก ใช้ไม่หมดหรอกเนี่ย ต้นเนี่ยกิ่งมันไปไกลเกิน เบิร์ดก็เลยเอาลวดมันรัดไว้นะทุกคน ไม่ให้มันตบ ไม่ให้กิ่งมันหักนะ นี่ เอาลวดมันรัดไว้ ดูดิ ดู ไปไกลเลยนู่นน่ะ โอ้ ทุกคน ได้เป็นกะละมังเลยนะเนี่ย น่าได้อยู่หลายกิโลนะทุกคน สี่ต้นนะเนี่ย สี่ต้น สี่ต้นนี้นะ ได้เยอะขนาดเนี้ย ดูทุกคน เต็มกะละมังเลย พริกกะเหรี่ยงสวยๆ แค่สี่ต้นนี่นะเนี่ยทุกคน เยอะมากเลยนะ ดูสิ ว้าว